เฮ้ สวัสดีครับ พบกับรายการไปนั่น Journey กับคาราวานวิทยาศาสตร์ วันนี้นะครับปริศและคณะทำงานได้มีโอกาสมาติดตั้งกิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์อพวช ณ โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา จังหวัดศรีสะเกษสำหรับกิจกรรมที่นี่นะครับจะจัดขึ้นในวันที่ 29 ถึง 31 กรกฎาคม ปี 2563 นี้ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของกิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์กันดีกว่าเนาะ ครับตอนนี้นะครับเราก็ติดตั้งกิจกรรมทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนรู้สาระดีๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นอกสถานที่กันซึ่งสถานที่ที่เราจะไปในวันนี้นะครับจะเป็นจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวไฮไลท์ของจังหวัดศรีสะเกษเลยนั่นก็คือผามออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองโอเคถ้าตอนนี้เราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ครับเดี๋ยวจากจุดจอดรถตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปอีกประมาณ600 เมตรนะครับก็จะไปถึงตัวของทางขึ้นผามออีแดงนั่นเอง ครับตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณหน้าผาของผามออีแดงเนาะตอนนี้เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศของทะเลหมอกนะครับซึ่งดูสวยงามมากเดี๋ยวลองดูภาพบรรยากาศใกล้ๆ ครับผามออีแดงนะครับจะมีลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบภูเขาที่เป็นหน้าผาสูงชันซึ่งเกิดจากการที่แผ่นเปลือกโลกของฝั่งประเทศกัมพูชานะครับ
เลื่อนตัวลงตามแนวรอยเลื่อนปกติ ทำให้ฝั่งประเทศไทย
เกิดการยกตัวสูงขึ้นกลายเป็นหน้าผาสูงชันนั่นเองด้านฝั่งภูผาของประเทศไทยที่เป็นภูมิประเทศแบบยกสูงนะครับจะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนาคปรกส่วนด้านล่างที่เป็นพื้นที่ที่ต่ำลงไปเดี๋ยวจะมีบริเวณที่เป็นภาพแกะสลักนูนต่ำนะครับซึ่งภาพแกะสลักนูนต่ำเนี่ยสันนิษฐานว่าเป็นภาพแกะสลักที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ บริเวณหน้าผามออีแดงนะครับจะเป็นแนวหินที่อยู่ในเขตภูเขาพนมดงรักอำเภอกันทรลักษ์และอำเภอขุนหาญนะครับโดยหินที่อยู่บริเวณหน้าผานะครับจะเป็นหินที่อยู่ใน หมวดหินพระวิหาร ซึ่งวางตัวต่อเนื่องมาจากหมวดหินภูกระดึงในกลุ่มหินโคราชนะครับ ลักษณะของหินก็จะเป็นหินทรายที่มีสีขาวนะครับ หรือว่าขาวปนเหลืองเนาะเม็ดตะกอนจะเป็นแร่ควอตซ์แล้วก็มีหินโคลนกับหินทรายแป้งที่แสดงชั้นบาง โดยหินพระวิหารนะครับจะปรากฏเป็นแนวยาวเด่นชัดในบริเวณผามออีแดงครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูภาพแกะสลักภาพนูนต่ำกันนะครับ ซึ่งทางเข้าเนี่ยก็จะเป็นทางเดินขึ้นเดินลงแค่ทางเดียวเนาะ แล้วเราก็มาถึงบริเวณภาพแกะสลักนูนต่ำแล้วนะครับ ภาพแกะสลักนูนต่ำณผามออีแดงนะครับ เป็นภาพที่มีอายุประมาณ 1,500 ปี สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นภาพแกะสลักนูนต่ำที่มีอายุเก่าแก่ที่สุด ที่เห็นอยู่นะครับจะเป็นหินทรายที่แสดง sedimentary structure ที่เราเรียกว่า cross bedding นะครับ หรือการวางชั้นแบบเฉียงระดับ ซึ่งความหนาของชั้นเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ระดับปานกลางไปจนถึงขนาดหนาเลยทีเดียว แสดงถึงสภาพแวดล้อมการเกิดในสมัยโบราณนะครับว่าเกิดจากการสะสมตัวในทางน้ำนั่นเอง และก็สามารถบอกทิศทางในการเคลื่อนที่ของกระแสน้ำโบราณได้ จะลองดูภาพของปราสาทพระวิหารที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ครับหลังจากที่เราชมวิวปราสาทเขาพระวิหารแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูสถูปคู่กันดูดีกว่าเนาะตามมาเลย ครับและนี่ก็คือสถูปคู่นะครับ ซึ่งสร้างจากหินทราย เป็นศิลปะแบบบาปวนนะครับ โดยจะมีสถูปคู่ฝั่งนี้นะครับ เป็นฝั่งทิศเหนือนะครับ เพื่อบูชาเพศบุรุษหรือศิวลึงครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสถูปที่อยู่ฝั่งทางทิศใต้นะครับ ซึ่งมีไว้บูชาเพศสตรีหรือโยนีสำหรับสถูปคู่นะครับ สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักการเกิดของมนุษยชาติ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นั่นเองครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดที่เป็นจุดชมวิว เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เนาะสำหรับประวัติความเป็นมาของชื่อผามออีแดงนะครับ ผามออีแดงเนี่ยเมื่อก่อนมีชื่อเรียกว่าเนินเขา 45 เกิดจากเป็นหน้าผาที่เอียงทำมุม 45 องศาพอดี โดยในสมัยก่อนนะครับ มีคณะครูที่มีชื่อว่าครูแดงเนาะได้เดินทางมาทัศนศึกษาที่เนิน 45 นี้ แล้วประสบอุบัติเหตุนะครับทำให้ครูแดงเนี่ยเสียชีวิต จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าอุทยานแห่งนี้นะครับก็เห็นครูแดงบ่อยครั้ง จนกลายเป็นที่เลื่องชื่อและก็เล่าขานมา จนในที่สุดก็กลายมาเป็นชื่อผามออีแดงนั่นเอง เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมเอ่ย กับวิทยาศาสตร์ทางธรณีวิทยาของผามออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารสำหรับตอนต่อไปนะครับ ไปนั่น Journey จะไปที่ไหน ไปนั่น Journey จะเจอกับอะไร อย่าลืมกด Subscribe Like and Share หรือติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage คาราวานวิทยาศาสตร์ อพวชสำหรับวันนี้ไปนั่น Journey กับคาราวานวิทยาศาสตร์ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ